4 ปัจจัยที่ทำให้เราแก่ช้าลงค่ะ อายุเราเพิ่มมากขึ้นตามตัวเลขนะคะ แต่อายุของเซลล์หรือร่างกายของเราอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวเลขจริงๆก็ได้ เรามาดูเคล็ดลับ 4 อย่างนี้กันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เราดูแก่ช้าลงค่ะ อย่างแรกเลยก็คืออาหารค่ะ อาหารสำคัญมากๆเลยนะคะ อาหารที่ดีและสิ่งที่ควรทำมากที่สุดก็คือการลดน้ำตาลลงค่ะ น้ำตาลทำให้เกิดการอักเสบและโรคมากมายในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นการลดทานน้ำตาลจะช่วยได้มาก อย่างเช่นเราไม่ควรทานขนมหวานหรือของหวานเกินสัปดาห์ละ 2 ชิ้นหรือ 2 ชนิดนะคะ อย่างเช่นโดนัท 2 ชิ้น ชานมไข่มุกหรือเบเกอรี่ภายใน 1 สัปดาห์ไม่ควรเกิน 2 ชิ้นค่ะ ถ้าใครหิวใครอยากทานเรามาทานเป็นผลไม้ หรือเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่มากกว่า 90% หรือทานโยเกิร์ตแทนก็จะช่วยได้ค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ การทานอาหารที่น้อยกว่า 2 มื้อ หรือเท่ากับ 2 มื้อใน 1 วันค่ะ ไม่ทานจุกจิกก็จะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้เรา และอาหารที่เราควรรับประทานบ่อยๆ นั่นก็คือผักที่หมักดอง อย่างเช่นกิมจินะคะ หรืออาหารที่เป็นสมุนไพร อย่างเช่น พริก กระเทียม หอม พริกไทยอ่อนนะคะ ผักที่อยู่ในครัวของเราที่มาเป็นเครื่องเทศในการปรุงอาหาร จะช่วยทำให้ระบบการทำงานของเราหรือฮอร์โมนความเครียดในร่างกายของเราลดลงค่ะ และผักเหล่านี้ยังทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นด้วย และเคล็ดลับที่ 4 ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลาค่ะ ซึ่งเป็นไปได้ยากสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ แต่อย่างน้อยเราควรจะมีการขยับเขยื้อนร่างกายของเราทุก 1 ชั่วโมงค่ะ มีการลุกขึ้นมาเดิน แม่บ้านจะได้เปรียบตรงที่ผู้ที่ทำงานบ้านบ่อยๆ ทำงานบ้านอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้เราได้ออกกำลังกายหรือมีการขยับร่างกายของเราค่ะ บ้านช่องก็สะอาดนะคะ ร่างกายเราก็แข็งแรงด้วยค่ะ และอย่าลืมออกกำลังกายโดยการทำเวทเทรนนิ่งและการเดินอย่างน้อย 5,000 8,000 หรือ 19,000 ค่ะ จะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำได้ยากในชีวิตประจำวัน แต่เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นการสะสมทำให้สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นค่ะ และอายุยืนดูไม่แก่ด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ